นี่สวัสดีวันนี้เราก็ เห็นไหม ได้อยู่นะ ขาตั้งกล้องดีดีจริง เห็นไหมทุกคนเราก็จะ นี่เพื่อนเราก็แบบว่ากำลังนั่งกันอยู่เนี่ย ก้มต่ำ ก้มต่ำลงมาเลย พูดไม่ได้ว่ะ ต้องก้มอีกแบบหนึ่งเนี่ย นี่ก็จะได้แล้ว อันนี้เราได้ของขวัญจากเพื่อนเนาะ เราจะมาดูฝั่งนี้กัน ว่าเพื่อนเขาได้อะไร ขอถามฟิวกันครับคุณรู้สึกยังไง
ไม่รู้สิ ก็เขาคิดว่าผมเป็นผู้หญิงหรือเปล่า ที่ผมผู้ชายนะ
ผมว่ามันน่าจะจริงอยู่นะครับ
เออเนี่ย
แล้วคุณได้อะไรเหรอครับของขวัญชิ้นใหญ่
ได้คาถากับเซตตักบาตรครับเขานึกว่าผมเป็น คนบาปหนาหรือเปล่าให้ผมเข้าไปเข้าวัดเข้าวา
ขอแสดงความยินดีด้วยครับเขาคิดว่าคุณเป็นคนบาปหนา มาถึงรายต่อไปเลยเราพอแล้วเราเหนื่อยแล้วพอ